โอ้โหไอ้เหี้ยพูดได้เลยว่าพลถ้าเรามาเล่นแบบนี้กูพูดได้เลยกูโคตรแก่ไอ้เหี้ย
เฮียกูจะกลายเป็นปู่แล้วเนี่ยน่าจะเป็นทวดปู่แล้ว
ทวดของทวดของทวดของทวดไอ้เหี้ยโคตรแก่โอ้โห
อืม
แม่ง
ไอ้เฮีย เวลารุ่นน้องมานี่คงจะแบบเออว่าไงเหรอเรา <laughs> อะไรอย่างนั้น
แบบปูปูฮะปูฮะเล่าเล่าแบบนี้ให้ผมฟังหน่อยฮะมันมันเป็นยังไงเออเอออย่างนี้นะหลานนะคือปู
อืม <laughs>
<laughs> โคตรแก่อะมาเราจะมาสร้างตำนานไว้พล
ตำนานอะไรเอาชีวิตรอดใช้กับพ้นอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เฮ้ยพลนักโทษว่ะอ้าวชิบหายละ
อืม
มา
นักโทษมึงติดมาจากแมนซิตี้ใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
เออไม่ใช่แมนซิตี้ Jailbreak เออ
มาแบบนี้มันจะให้ทำอะไรวะเอ๊ะอันนี้จะให้ทำอะไร ไอ้เหี้ยพายุมาแล้ว
อยู่เออฟ้าผ่าฟ้าผ่ากูเดาว่าฟ้าผ่า ไม่ก็น้ำท่วมขึ้นไปก่อน
เออ อ๋อคือก่อนเริ่มเกมมันจะมีให้บอกมันจะมีบอกอยู่ว่าพายุมันคืออะไรเว้ย เชี่ยไม่ได้อ่านไอ้เหี้ยเว้ย
อืม
คือเหี้ยอะไรเนี่ย
แต่บางทีก่อนที่แม่ง ก่อนบางทีก่อนที่มันจะบอกมันอาจจะมาก่อนด้วยไง
เอ้า โอ้ตกไอ้เหี้ยอย่าอย่าตกจากที่สูงเลย
อืม
Thunder
อืม
Thunderstorm ไอ้เหี้ย Thunderstorm เหี้ยเฮ้ย Rising Storm สองเวียดนามโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> โอ้ ฟ้าผ่า <laughs> โอ
ทำเป็น
้
ทำเป็น intro ได้ไหมเนี่ยทำเป็น intro Rising Storm สอบเวียดนามแล้วแม่งก็มีฟ้าผ่าลงมา
เฮ้ยพลถ้าพี่ยืนตรงนี้จะเป็นไงวะ
ฟ้าผ่าดิ
เฮ้ยเราเราเป็นพระเจ้าพระเจ้า
พระเจ้าจะโดนลงโทษดิ
<laughs> Why มาพี่
เชื่อไหมนั่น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 ตัวอย่างกลับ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 ไปเร็ว
อ๋อ เข้าเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
นั่นคือตัวอย่างของพระเจ้าลงโทษ
อ๋อ
อย่าออกไปเพราะข้างในมันอันตราย
เอาเดี๋ยวนะอย่าออกไปเพราะว่าข้างในโอ้
โอ้ยนั่นกูตายแล้ว
ชิบหายแล้ว โอ้แล้วพวกมึงเอ้ยกูกูกูนั่งชิลดีกว่า โอเคนั่งดีกว่า
ไอ้เหี้ยบอกเพราะข้างในมันอันตรายแม่งอันตรายของแท้กูตายเลย
เออเฮ้ยถ้านั่งเก้าอี้น่าจะไม่ตาย
เหรอไม่เชื่อ
อ่ะลองดู โอ้โห แม่งไอ้เหี้ยแม่งอย่างเถื่อนไอ้เหี้ย
เพราะข้างในมันอันตราย ไอ้เหี้ยห่วงยางปิวด้วย
เอ้ารอดว่ะ
เออ
เห็นไหม
ไอ้เหี้ยพิการพิการอยู่อันดับสูงสุดเลย
พลพลพลดู
โคตรเท่เลยนี่
ดูดูแชทดูแชท
อะไร กูเก่ง
กูเก่ง กูเก่ง
กูเก่ง
<laughs> กูเก่งอ่ะลองดูก่อนลองดูเดี๋ยวนะ
อืมอืม
<coughs> ลองดูก่อน อ่าก็คือก็คือตอนที่กำลังจะเริ่มอะไอ้ที่มันข้อความมันขึ้นก็คือ map เว้ยเอออันนี้ไม่ไม่ต้องใส่ใจก็ได้
อ่าอ่า
แต่ อ๋ออู้ earthquake
ไหว
แผ่นดินไหว earthquake
โอ้ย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 กูจะบินได้
ชิบหายแล้ว
เรือกูจะบินได้
เฮ้ยพลพี่มี life hack เว้ยกระโดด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 
อ่าอ่า
มันจะไม่ไม่ไม่สั่นสะเทือน เฮ้ย life hack
ไอ้เหี้ยเห็นเห็นผมตัวสั่นไหมไอ้เหี้ยเห็นผมตัวสั่นไหมดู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  ดูดู แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดมันทำท่านี้ ไม่ได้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 
ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ย life hack พลนี่พี่มีวิธี life hack ระวังบ้านระวังบ้านดิ
อืม
<laughs> เอาแม่งมีคนตายด้วยโอ้โห
เฮียแม่งกูเห็นคนไทยบินได้
โอ้โหบ้านโอ้เรารอดแล้วพล ไม่ต้องทำเฮียอะไรแล้ว
อืม
บ้านดูบ้าน
อยู่นิ่ง
ดูบ้านดิ <laughs> เอาวะ เอาวะบ้านกู
ๆอืม ไอ้เฮียไม่เหมือนจังหวะเพลงอะจังหวะเพลงเต้นอะไรอย่างเงี้ยตึ๊ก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 
ดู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 ไอ้เหี้ย
คือกูเต้นแบบกูเต้นนิ่งๆได้เลย ระวังร่วงนะ
เอาวะ โอ้ยกูเก่ง
กูเก่ง
เฮ้ย Rainbow Light เฮ้ยคุณนึกว่า Rainbow Six เฮ้ยพลชิงช้าสวรรค์ดีกว่า
อันนี้ Rainbow Light Rainbow Light ฮะ Rainbow Light
ก็ไอสิชิงช้าสวรรค์ไงสีนี้แหละ
เอาสีไหน เอาสี
โอ้ยมีคนไปแล้ว
โกนสีเขียวเข้ม
อ่าได้ได้ได้
โกนสีเขียวเข้ม
ไป เฮ้ยนักโทษวะ
นักโทษมึงก็มาจาก jailbreak ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยพายุอะไรวะ
แล้วทำไมผมยังอยู่ท่าเดินอยู่ยังอยู่ท่าวิ่งอยู่เลยวะ
อ้าวชิบหายแล้ว
What
วัดท่าฝ่าอ๋อนี่ไงพี่ก็เป็นอยู่วะ
เออ
เอาไอ้เหี้ยนี้แม่งมาอยู่บนหัวเราอะ
เออว่ะตัวเฮียอะไรอยู่ด้านบนวะ
<laughs> เฮ้ยพายุอะไรวะเนี่ย Blizzard อ๋ออันนี้น่าจะปลอดภัยเพราะ blizzard ไง
เหรอ
ปลอดภัยมั้งปลอดภัยมั้งเฮีย
นั่นแหละต้องมีคำว่ามั้งเพราะว่าถ้าเกิดมันปลอดภัยชัวร์มันคงจะไม่อันตรายอย่างนี้
เออ blizzard มันแบบ อ๋ออ้าวชิบหายละ
พายุพายุ
ชิบหาย ชิบหายแล้วกูเห็นความปลอดภัยนี่เป็นอะไรกันวะ
ไหนมึงบอกปลอดภัยไง
<laughs>
นั่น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  อย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วง
ชิบหายชิบหาย ไอ้เหี้ย
ก็บอกอย่าล่วงไม่กระเสือกล่วง
โอ้ไม่นะ ไหนลองดูดิ ไอ้เหี้ยแต่กูไม่เห็นพายุแล้ววะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอางี้เอางี้ถ้าเกิดอยากเห็นพายุกระโดดแม่ง เฮ้ยเฮ้ยพี่ผมเจอญาติกันว่ะ เจอญาติกัน เอาไปแล้ว
ญาติวะ
ญาติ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 กันแม่งเต้นเหมือนกันเลย โอ้โหดูสภาพดิสภาพเศษซากนั่น
เศษซากอารยธรรมโอ้โห
นั่นเป็นบทเรียนรู้นะว่าเราไม่ควรอยู่ข้างในถ้าเกิดมันมีพายุ
เชี่ยโคตรแบบ หืม โอ้ ชิบหายอ้า
อย่าเลยขามันนะอย่าเลยเอ้ยเอ้ยกระดานดำช่วยชีวิต
เอ๊ะเอ๊ะไหนไหนไหน
กระดานดำช่วยชีวิต
นี่เห็นแล้ว กระดานนำช่วยชีวิตดู
ไอ้เหี้ยกระดานด
เนี่ยเห็นแล้ว อ่ะ อ่ะเฮ้ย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 
ำเอาจะลวกเอาเอากูลวกไปด้วยเอาเอา
เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ย เอื้ออ้วอ้อโอ้ เฮ้ยเฮ้ย
เอารอด
อ้าวรอด
เหี้ย
วัดทาฝา มันอะไรกัน อเมริกา reset เลือดกัน
ไอ้เหี้ยมันกระดานดำช่วยชีวิตจำไว้นะหนูๆน้องๆถ้าน้ำท่วมให้ขึ้นกระดานดำ
ไอ้เหี้ยเรามีบุญโคตรเยอะ เอาเรโบไลท์อีกแล้ววะมาเราเราจะไม่ขึ้นชิงช้าสวรรค์
อืม เอาเหรอ
ไม่กูไม่ขึ้นกูไม่ขึ้น ถ้าถ้ามึงอยากตายขึ้นไป
แล้วถ้าน้ำท่วมอ่ะ
กูขึ้น
<laughs> อ่ะรอดูเหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเผื่อไว้ก่อน
บางทีก่อน บางทีก่อนแม่งจะบอกเหตุการณ์แม่งจะพุ่งมาก่อนเช่นแบบสมมติน้ำท่วมน้ำท่วมแม่งจะมาก่อนที่แม่งจะบอกว่าน้ำท่วมอะไรอย่างนั้น
รอดูก่อน
ถ้าเดินน้ำเข้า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 
ฟ้าผ่า
เข้าไปเร็วเข้าเข้าเข้า
กูไม่เข้าอ่ะ
เข้าทันเดอร์สตอม
กูไม่เข้ากูไม่เข้า ชิบหายละ
โอ้ยโอ้ย
ชิบหายละ
โอ้ยกูเจ็บตัวฟรี
คิดว่าเราจะปลอดภัยไหมวะ
นั่นน่ะสิกูจะปลอดภัยหรือเปล่า
เฮีย
เชื่อไหมมันจะต้องผ่าตรงกลางแน่นอนผ่าตรงกลางไอ้ตรงเนี้ย
แม่งตายหากันทั้งหมู่บ้านเลย
อืม
เออ
ไอ้เหี้ยแม่งฟ้าผ่าไปครึ่งนึง
แล้วกูมาทำท่าเฮียได้ทำไมวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยชิงช้าสวรรค์ฆ่าคนวะพี่ดูดิ
ไหนไปดูสภาพดิ สภาพ
สภาพไม่น่าดูเลย
โอ้โห
เหี้ยแล้ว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 ดูในคอมเมนต์ไอ้เหี้ยหลวงพ่อคูณช่วยชีวิตเฉย
หลวงพ่อคูณว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดผมไปท้าทายอำนาจสายฟ้าจะเป็นไงวะ
ท้าทายอำนาจมืด
อ่าลองดูลองดูนี่นี่ปีนขึ้น
อ่ะลองลองลอง <laughs> เฮ้ยมันมีมันมีคนเอ้ยกูว่าถ้ากูทำงี้
อ่ะเดี๋ยวดูผมนะจะเกิดอะไรขึ้น
อุ้ยอุ้ย ไอ้พลนี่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 
ไอ้เหี้ยอันตราย
ต้องอันนี้ดีกว่าดูพี่ดิ
เออ
อ้าว
รอด
<laughs> เอาว่ะรอดเหรอ
พายุทรายหรือเปล่า
ใช่เหรอดูก่อน
ผ้ามันเป็นฝ้าฝ้า
เออจริงด้วย แม่งกว่าจะขึ้นไอ้เหี้ย กูอยู่ข้างล่างเลยกะ
งั้นออกไปข้างนอกก่อนดีไหม
<coughs> รอดเหรอ
ออกไปข้างนอกตายตายกว่าเดิมอีกไม่เอาอยู่ข้างในนี่แหละ
เฮ้ยพลมาต่อหัวกันดีกว่าน่าจะรอดนะเว้ยโอ้ <laughs> บ้านบ้าน
<laughs> เก็บบ้านแหวกไปครึ่งหนึ่ง
โอ้ บ้านบ้าน โอ้ยโอ้ เฮีย
เฮียกูไปไกลแล้ว
โอ้ อะไรวะ ไอ้พลกูตาย
ยังอยู่
กูตายกูตายไอ้พลไอ้เฮียเมื่อกี้แม่งแบบ
เอา
แม่งแม่งแม่ง
ปิว
เออปิวไปเลยอะ ไอ้แบบเฮียดีอะ ไอ้พลเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินเราจะนั่งโต๊ะเว้ย
แต่
เฮ้ยนี่นี่
กูนอน
นี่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  สองคน
ไม่ได้ หรือได้เอาได้
เอา
เอาไอ้สัตว์
เอาไอสัตว์
แซงคิวแซงคิวมึงแซงคิวไอ้
มึ <laughs> งแซงคิว
อย่าบอกนะว่าเฮอริเคน
<laughs> Blizzard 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 โอเคเราต้องหาที่อบอุ่นเว้ยโอ้โหพลอยู่ไหนวะตายเหรอ
กูตายแล้ว
อ้าวชิบหายแล้ว
มันโผล่มาปุ๊บกูตายภายในหนึ่งวิ
โอ๊ยโอ๊ยอ้าวอ้าวอ้าวกูตายกูตาย กูตายกูติด ติดแล้วตาย โอ้รอด ไอ้พลมึงเป็นไร
กิ๊กขาย
มึงเป็นไร
ชักกระตุก สั่นเป็นข้าวเจ้า แล้วพี่ก็เป็นอะไรอ่ะ
อ้าวแล้วมึงเป็นไรเฮ้ยพลมีปืนไหมปัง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 ปุ้ม
ไอ้เหี้ยกราดยิง
จี ที อี ที่ขับรถได้ไหมวะ
อืม
เฮ้ยรถเฮ้ยพลพลพลขึ้นรถขึ้นรถเลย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 
ไอ้
พลขึ้นรถ
ไหนอยู่นะ
เนี่ยกระโดดยอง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 เนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงตกรถไปไหนวะน่ะ
หลัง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 เฮ้ยพลโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เหี้ยรถสีเหลืองด้วยนะ
โอ้
เอาดูด้านหลังนั่นนะ
เอาเอาเอาด้านหลัง สึนามิอ่ะ
สึนามิ
อ่ะเอาเอาไงอ่ะ เอา
ปีนขึ้นฟ้าดิรออะไร
รอพ่อมึงตายไงวะขึ้นก่อนชิป
เออหลวง
ชิปชิป
อ่าตาย
ตายเหรอ
อ่าตายแม่งล่วงปุ๊บตายปั๊บเลยฮะ
เฮ้ยพล พลพี่ยังมีสิทธิ์รอดอยู่อ่ะพี่กระโดดยองยองยองอยู่เนี่ยเห็นไหม
แต่กูหมดติด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูไม่น่า <laughs> มันจะไม่รอดได้ไงวะไหนดูดิโอ้โหสภาพอ่ะเดี๋ยวพากันรอดได้ไงวะไหนมีคนรอดกี่คนวะ
อันนี้คือนั่งดูสภาพที่ชื่นชมเอ่อภาพภาพกัน <laughs> ไอ้เหี้ยนั่นทำโปรไฟล์นะ
โอ้โห เออว่ะไอ้เหี้ยมันเท่ว่ะ
คนไม่เยอะไงน่าทำโปรไฟล์เอา
อ่ะว้า
เอาล่วงไปแล้ว
ว้า โอ้โหหนึ่งสองสามโอ้ห้าคน
ห้าคน
ให้ตายเถอะ เฮ้ยโอ้ยพอเถอะไอ้เหี้ยเล่นแล้วแม่ง
ปวดหัว
เออ